สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าว เติมเงินหรือยัง รู้หรือไม่ว่าก่อนจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 ได้นั้นต้องเติมเงินเข้าไปในแอปเป๋าตังก่อน ถึงจะใช้สิทธิ์ ตามได้ ชวนรู้วิธีติดเติมเงินเข้าแอปเป๋าตัง ที่ทำได้หลายวิธี รอรับเงินงวดแรก 1 กรกฎาคมนี้ อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องเกี่ยวเนื่องกับคนละครึ่งเฟส 3 นั่นคือการใช้งานแอปเป๋าตังสำหรับใช้จ่ายตามสิทธิ์ โดยเฉพาะมือใหม่ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้มาก่อน และได้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 สำเร็จแล้ว ได้รับ SMS ยืนยันแล้วว่าลงทะเบียนสำเร็จ ขั้นตอนต่อไปของคุณ คือจะต้องรู้ว่าวิธีเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังด้วย ต้องทำตามขั้นตอนนี้ก่อนถึงจะใช้วงเงินสิทธิ์จับจ่ายซื้อของได้แบบโคเพย์หรือ 50-50 กรุงเทพธุรกิจออนไลน์จะพาไปรู้ขั้นตอนเหล่านี้ เพื่อให้คุณพร้อมใช้จ่ายในสิทธิ์คนละครึ่ง โดยรอรับเงินงวดแรก 1 กรกฎาคมนี้ สำหรับการเติมเงินเข้าเป๋าตังใน G-Wallet เพื่อใช้จ่ายในโครงการคนละครึ่งทำได้ง่ายๆด้วยตนเอง ได้ 3 ช่องทางได้แก่ 1. เติมเงินผ่านโมบายแบงกิ้ง แอปธนาคารต่างๆ การเติมเงินเข้าเป๋าตังผ่านโมบายแบงกิ้งจะต้องเลือกที่เมนูชื่อแอปพลิเคชันธนาคาร หมายเลข 1 ตามลำดับ จากนั้นจะมีรหัส G-Wallet ID สำหรับเติมเงิน 15 หลักโชว์ขึ้นมา จากนั้นจะต้องทำตามขั้นตอนดังนี้ 1. กดคัดลอกรหัส G-Wallet ID 15 หลัก 2. กด คัดลอกรหัสแล้วให้เปิดแอปพลิเคชันที่เป็น Mobile Banking ที่ต้องการเติมเงินก่อนไปที่เมนูเติมเงิน เติมเงินพร้อมเพย์หรือ e-wallet หรือบางครั้งธนาคารใช้แค่เมนูว่าพร้อมเพย์ e-wallet 3. นำรหัส G-Wallet ID ที่คัดลอกไว้แล้วไปวางในช่อง e-wallet ID และใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติม และคลิกเติมเงินตามปกติเป็นอันเรียบร้อย 2. เติมเงินผ่าน QR Code พร้อมเพย์ 1. เลือกเมนูเติมเงินเข้า G-Wallet 2. เลือกธนาคารที่ต้องการเติมเงิน 3. เลือกเมนู QR พร้อมเพย์หมายเลข 2 ตามภาพ 4. กดบันทึกรูป QR พร้อมเพย์ลงในโทรศัพท์มือถือ 5. เปิดแอปพลิเคชันธนาคารที่มี เพื่อเติมเงินโดยเลือกเมนูสแกน หรือสแกนจ่าย 6. คลิกปุ่มที่รูปภาพเลือก QR พร้อมเพย์ที่บันทึกไว้ในมือถือของคุณ แล้วใส่จำนวนเงินที่ต้องการ และทำการเติมเงินปกติ 3. เติมเงินผ่านตู้ ATM คนละครึ่ง สามารถเติมเงินเข้าเป๋าตังผ่าน ATM ได้ 7 ธนาคารได้แก่ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารธนชาต ธนาคารทหารไทย และธนาคารไทยพาณิชย์ สามารถเลือกเติมเงินได้ที่ตู้ ATM ของธนาคารที่ต้องการ ทั้งนี้แต่ละธนาคารจะมีขั้นตอนการเติมเงินผ่านตู้ ATM แตกต่างกันไป ในที่นี้ขอยกตัวอย่างมาให้ดูธนาคาร โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. เลือกเมนู เติมเงินเข้า G-Wallet 2. เลือกตู้ธนาคาร หมายเลข 3 ตามภาพ 3. เลือกประเภทบัญชี 4. เติมเงินพร้อมเพย์ 5. กดหมายเลข G-Wallet ID 15 หลัก และจำนวนเงินที่ต้องการลงไป 6. ตรวจสอบข้อมูล 7. เลือกยืนยันการทำรายการ วิธีใช้จ่ายเงินโครงการคนละครึ่งในแอปพลิเคชันเป๋าตัง สามารถดูได้ตามรูปภาพเลยนะครับผมขั้นตอนต่างๆ บอกไว้หมดแล้วครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ้งติ้งใครมีคอมเมนต์อะไรก็ลงข้างล่างได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ สวัสดีครับ